สวัสดีค่ะ เจอกับมินและแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ กลับมาอีกแล้วกับไอเทมที่จะช่วยให้พ่อบ้านแม่บ้านทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็สม่ำเสมอขึ้นค่ะ นี่เลย หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock รุ่น Q7 Series แอบบอกก่อนว่าตัวเนี้ยฟังก์ชันครบ ใช้งานง่าย ราคาไม่แรง ดีไซน์หรู น่าโดนมาก มาดูอุปกรณ์ต่างๆที่ได้รับมาในกล่องก่อนนะคะ ใน Q7 Series เนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกันก็คือ Q7 กับ Q7 Plus ซึ่งตัวเครื่องจะเหมือนกันทุกประการเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Plus เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ Roborock Auto Empty Dock Pure หรือว่าแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติค่ะ รุ่นของมิ้นก็คือรุ่น Roborock Q7 Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้งานมาสักระยะแล้วนะคะ อุปกรณ์ต่างๆก็จะดูเกรอะกรังนิดนึงต้องขออภัย แต่ว่าเราต้องใช้งานค่ะ เราจะได้รีวิวได้อย่างถูกต้องและจริงใจนะคะ ในตัวเครื่องเนี่ยจะมี กล่องเก็บฝุ่นนะคะ แล้วก็ฟิลเตอร์กรองฝุ่น E11 ซึ่งเขาบอกว่าดักจับอนุภาคฝุ่นขนาดเล็กได้ถึง 95% ค่ะทำให้อากาศที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้นนะคะ ในตัวเครื่องเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ค่ะ ขนาด 5,200 มิลลิแอมป์ในตัวนะคะ ซึ่งจะดูดฝุ่นได้ยาวนานต่อเนื่องสูงสุดถึง 180 นาทีค่ะ หลักๆก็มีทั่วไปนะคะ ก็จะมีชุดแปรง แล้วก็ชุดแปรงปัดข้าง ล้ออะไรแบบนี้นะคะ ประกอบมาให้แล้วค่ะ มีคู่มือนะคะ หนาเลยค่ะ อธิบายอย่างละเอียดมากๆเลยค่ะ มีทั้งแบบเป็นรูปประกอบ แล้วก็มีทั้งตัวหนังสือด้วยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นแท้งใส่น้ำค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าผ้าจะเกรอะกรังนิดนึง <laughs> เพราะว่าผ่านการใช้มาแล้ว ตรงนั้นเป็นตัวปล่อยน้ำนะคะ แล้วก็มีตีนตุ๊กแก เขาก็จะแถมอะไหล่ตรงตัวที่ปล่อยน้ำมาให้1ชุดค่ะ เรามาดูแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติ Roborock กันบ้างนะคะ จริงๆตอนแรกไม่ได้ให้มาแบบนี้นะคะ เขาให้มาแยกส่วนกัน แล้วก็เราจะต้องมาไขฐานกับตัวกล่องเนี่ยติดกันเองนะคะ ซึ่งน่ารักมาก คือมีไขควงเหมือนประแจไขควงนะคะ ติดมากับตัวเครื่องด้วย แล้วก็มีที่แบบที่เก็บให้ด้วยนะคะ นี่มินชอบมาก จะได้ไม่ต้องมาคอยหา ว่าอันไหนมันเข้ากับอันไหนนะคะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ประกอบไปค่ะ จนมันได้เป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้นะคะ แท่นเก็บฝุ่นอันนี้เนี่ยจะดูดฝุ่นจากกล่องเก็บฝุ่นของตัวหุ่นยนต์อัตโนมัตินะคะขึ้นไปแล้วก็เก็บไว้ได้นานมากโดยที่ไม่ต้องเท นานถึง7สัปดาห์7สัปดาห์ก็เกือบ2เดือนนะคะแต่นี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็ฝุ่นที่บ้านของแต่ละคนด้วยนะคะที่เป็นไฮไลท์สำหรับมิ้นเลยนะคะคือถุงเก็บฝุ่นค่ะซึ่งมีขนาดใหญ่ถึง 2.5 ลิตรเขาบอกว่าผลิตจากวัสดุ E12 คือถุงเก็บฝุ่นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวกรองอากาศที่เขาบอกว่ามีประสิทธิภาพมากนะคะทดสอบแล้วสามารถกรองละอองเกสรได้ถึง 99.7% นี่เกือบจะถึง 100% เลยนะคะฝุ่นหรืออะไรก็ตามที่มีขนาดเล็ก 0.3 ไมครอนเนี่ยสามารถกรองได้ค่ะ ถุงอันนี้เป็นถุงใช้แล้วทิ้งนะคะ ก็ราคาถุงเนี่ยตอนนี้เท่าที่เห็นอยู่จะมีขายเป็นแพ็ค6ถุงกับ3ถุงซึ่ง6ถุงหมดมิ้นก็เลยไม่รู้ว่าราคา6ถุงเนี่ยเท่าไหร่แต่ว่าแพ็ค3ถุงเนี่ยจะ349บาทค่ะก็ตกถุงละ100กว่าบาทต่อประมาณ2เดือนเนาะ อีกอันที่มินชอบนะคะคือด้านหลังของเจ้าแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติเนี่ยจะมีที่พันสายปลั๊กค่ะชอบมากเพราะว่า คือถ้าปลั๊กมันยาวลงมาบนพื้นเนี่ยบางทีอะเครื่องดูดฝุ่นมันก็ไปแบบตอดสายปลั๊กเนาะแต่เนี้ยสามารถพันแล้วก็ม้วนๆขึ้นไปเสียบตรงเต้ารับได้เลยค่ะชอบมาก เดี๋ยวมิ้นจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่า Roborock Q7 Plus เนี่ยทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนอื่นจะต้องโหลดแอป Roborock มาไว้ก่อนนะคะ อันนี้มิ้นโหลดมาแล้วนะคะ เพราะว่าใช้งานไปแล้วเนาะอย่างที่บอก เนี่ยค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันค่ะว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อน แต่ว่าระหว่างที่รอมันชาร์จแบตเต็มเนี่ย เราก็ไปทำนี่ก่อนเลยค่ะ เติมน้ำในแทงเนี่ยสามารถจุน้ำได้ 180 มิลลิลิตรนะคะ ก็ดูด้วยตาเปล่าก็ประมาณนี้นะ ในพื้นที่บริเวณนี้ว่ามันจุได้ประมาณนั้น ซึ่งเขาบอกว่าถูได้ประมาณ 150 ตารางเมตร คือเทียบแล้วก็ประมาณห้องสตูดิโอคอนโดสัก 4-5 ห้องเลยนะคะ ในพื้นที่ที่มันทำงานได้ต่อการเติมน้ำ1ครั้ง แล้วก็แผ่นนี้แบบที่บอกนะคะว่ามันสามารถที่จะปรับระดับการไหลของน้ำได้ จะให้มันแบบมีน้ำออกมามากหรือน้อยเนี่ยก็เลื่อนตรงนี้เอานะคะ เลื่อนขึ้นไปก็คือน้ำออกมาก เลื่อนลงไปก็คือให้น้ำออกน้อยลงค่ะ นี่ก็คือที่จะปล่อยน้ำออกมานะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ ปิดนะคะ นี่ หงายไว้อย่างนี้น้ำจะได้ไม่รั่วลงมาแล้วก็เอาผ้านี้นะคะ สอดอย่างนี้เลย ปื๊ด เสร็จแล้วก็เอาตีนตุ๊กแกมาติดกันนะคะ เติมน้ำเสร็จแล้วนะคะก็เอามาติดกับตัวเครื่องไม่ยากค่ะมันจะเหมือนแบบกึกเดียวเท่านั้นเอง นี่เห็นไหมคะก็จะติดได้ละถ้าบ้านไหนที่มีผู้ใหญ่ใช้และกลัวว่าผู้ใหญ่จะสั่งผ่านแอปไม่เป็นยุ่งยากนะคะอันเนี้ยก็สามารถกดได้แบบ อนาล็อก <laughs> กดได้แบบบ้านๆเลยก็คือกดปุ่มให้มันทำงานกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะคะ
Starting to clean.
มันก็จะวิ่งออกไปทำงาน รอบๆบริเวณในโซนนี้เนาะ
Positioning.
อยากจะ หยุด
Stand by.
ก็กดตรงนี้ ให้มัน pause ให้มันพัก
Pause.
แล้วก็ให้มันกลับบ้านกดปุ่มรูปบ้านเลยค่ะ
Returning to dock.
อันนี้สำหรับกรณีที่เราไม่โหลดแอปอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะใช้งานอยู่ในพื้นที่บริเวณเดียว
Positioning.
ง่ายๆ simple simple ก็คือแค่นี้
Stand by.
ที่พิเศษและสะดวกมากๆนะคะเจ้า Roborock รุ่น Q7 Series เนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกับพวกผู้ช่วยต่างๆอย่างเช่น Siri Alexa อย่างของมิ้นมี Alexa นะคะอันนี้เป็นของ Amazon นะคะแล้วก็ Google Assistant ได้เดี๋ยวจะลองดูนะคะแต่ว่าด้วยความที่ Alexa ของมิ้นมันเป็นรุ่นเก่านะต้องสั่งงานเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ต้อง ขอเปิดหน่อย
Sorry, I'm not sure about that.
รู้แล้วนะยังไม่ได้สั่ง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะพูดปุ๊บแล้วเดี๋ยวตากล้องนะคะแพนไปเลยเดี๋ยวมันจะทำตามคำสั่งเรานะคะ Alexa ask Roborock to clean
Start cleaning.
Starting to clean.
เห็นไหมอลังการ นั่งดูทีวีเฉยๆก็สั่งเครื่องดูดฝุ่นได้นะคะ ด้วยเสียงของเรา Alexa ask Roborock to pause
Pause.
นี่สุดปังอลังการ หุ่นยนต์แบบนี้นะคะสิ่งที่คนรู้สึกว่ากังวลที่สุดคือว่ามันจะตกไหมในที่ที่เป็นสเต็ปเดี๋ยวลองดูนะคะว่าตกหรือเปล่าเขาบอกว่ารุ่นนี้มีเซ็นเซอร์กันตกที่ฉลาดมาก
Starting to clean.
ลองดู
Positioning. Stand by.
งอเห็นไหมนี่มาครั้งแรกนะเนี่ย ชัดเจนมากไม่ตกนะคะ นี่ Roborock Q7 Series เนี่ยนะคะ คือมันมีความสามารถที่จะปีนป่ายสิ่งของกีดขวางได้ ถ้ามีความสูงที่ไม่เกิน2เซนติเมตรนะคะ ปีนป่ายเนี่ยก็อย่างเช่นพวกพรม คือถ้ามีอะไรที่มันแบบขึ้นมานิดนึงแล้วมันก็คือข้ามได้นะคะ ทดลองมาแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยการตกเนี่ยมิ้นเจอจุดหนึ่งของบ้านที่มันตก อย่าเรียกว่ามันตกดีกว่า มันคงคิดว่ามันปีนป่ายได้นะคะ ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ step ประมาณเนี้ยเทียบให้ดูนะคะ ข้อนิ้วอย่างเงี้ยมันตก ทีนี้พอมันตกลงไปมันกลับขึ้นมาไม่ได้ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะไปเซตกำแพงเสมือนในแอปพลิเคชันได้ ซึ่งเดี๋ยวมินจะพูดต่อไปนะคะ ก็คือกั้นกำแพงในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่มันจะตกแค่นั้นเองค่ะ ได้ยินเสียงที่เปลี่ยนไปไหมคะ เวลาขึ้นพรมนะคะ เราจะได้ยินว่าเสียงมันดังขึ้น เพราะว่ามันจะเพิ่มแรงดูดขึ้น ซึ่งเจ้าตัวนี้มีแรงดูดถึง 2,700 PA ค่ะ พูดแล้วก็ไม่ค่อยเห็นภาพนะมันเป็นตัวเลข แต่พอได้ยินเสียงแล้วก็ดูสภาพพรมนะคะ เวลามันผ่านไปในพรมนี่เรียกว่าพรมขนตั้งเลยนะคะ ดูดแรงค่ะ ดูดแรง เดี๋ยวลองฟังเสียงนะคะ เวลาที่มันดูดพื้นข้างล่าง กับเวลาที่มันขึ้นพรมเนี่ย จะเป็นคนละเสียงกันเลยค่ะ แรงดูดคนละแรง เห็นนะคะมันพยายามกำลังจะปีนข้าม พยายามจะปีนข้ามสิ่งนั้น ปัญหาจุกจิกที่หลายคนน่าจะเคยประสบเวลาใช้หุ่นยนต์ทำความสะอาดแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็คือผมพันค่ะ ผมพันกับชุดแปรงปัด ไม่ว่าจะเป็นแปรงข้างหรือแปรงปัดหลัก แต่ว่า Roborock Q7 Series ทำออกมาดีมาก อันนี้ขอยอมรับ เพราะตั้งแต่ใช้มาเนี่ย ผมไม่เคยพันนะคะ เนี่ยเขาใช้ยางที่มีประสิทธิภาพ ในการที่จะลดอาการพันของเส้นผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปรงปัดข้าง หรือว่าชุดแปรงปัดหลัก เห็นไหมว่ามันเป็นยาง มันไม่ใช่เป็นแบบ ขนๆนะคะ เนี่ยก็จะไม่มีผมเข้ามาติดเลย แล้วก็ชุดแปรงปัดหลักเนี่ยแนบไปกับพื้นแบบ 360 องศา คือแนบได้จริงๆอ่ะ มันก็เลยทำให้ปัดฝุ่นเข้าตัวเครื่องได้ดีขึ้นค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นตอนแรกเลยนะคะว่าให้โหลดแอป Roborock รอไว้ในมือถือก่อนเพื่อที่จะปลดล็อกฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆนะคะก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าในแอปเป็นยังไงแต่ว่ายังไม่ได้บอกเลยว่าเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock Q7 Plus เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ LiDAR ค่ะซึ่งสามารถนำทางได้แบบเรียลไทม์เขาบอกว่ามันมีความแม่นยำสูงมากซึ่งพอเซ็นเซอร์แม่นแล้วเนี่ยมันจะบันทึกแผนที่บ้านเราได้เป๊ะมากคืออันเนี้ย เป๊ะเลยนะคะไอโซนที่มันยังทำไม่เสร็จคือโซนที่มันไม่ให้มันเข้าไปแล้วพอมันเป๊ะเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมการทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น คือจะเลือกเป็นห้องอย่างสีฟ้านี่ห้องนึงกดไปให้มันทำห้องนี้ชานบ้านก็กดไปให้มันทำที่นี่ให้มันไม่งงอ่ะแยกห้องให้มันได้เลยใน1ชั้นนะคะ ที่น่าประทับใจอีกอย่างนะคะคือเจ้าตัวนี้สามารถที่จะสร้างแผนที่ให้เราแบบเร่งด่วนได้เร่งด่วนคืออะไรคือแบบว่ากดให้มันออกไป survey สถานที่มันจะแบบใช้ เซ็นเซอร์ของมันเนี่ยประมาณว่าขอบเขตมันอยู่ที่ไหนแล้วก็สามารถที่จะจดจำ ห้องต่างๆคือสมมติมีบ้าน2ชั้นเนี่ยมันจำเป็นฟลอร์เลยนะฟลอร์นี้คือแผนที่นี้ขึ้นอีกฟลอร์ เป็นอีกแผนที่หนึ่งซึ่งอันเนี้ยสะดวกสบายนะคะต้องยกให้อัลกอริทึมของมันที่ค่อนข้างเป๊ะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นี่มาดูใกล้ๆแผนที่เนี้ยจะเป็นแบบ2มิติหรือ3มิติก็ได้นะคะ 2D หรือ 3D เนี่ย จะเห็นเลยว่าตรงนี้คือตรงไหนตรงไหนเป็นห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สามารถ จดจำแผนที่ได้ถึง4แผนที่ด้วยกันสมมุติว่าเรามีบ้านหลังนี้หลังหนึ่งแล้วก็มีคอนโดอีกห้องหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะยกเจ้าตัวนี้ไปใช้ที่คอนโดด้วยก็ได้ถ้าแผนที่ในนี้ยังไม่เต็มและแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่บ้านเราก็สามารถสั่งให้มันออกมาทำงานได้ตั้งเป็นเวลาเวลาเนี่ยนะคะรูทีนเนี่ยจะให้มันทำความสะอาดตรงไหนในเวลากี่โมงนะ ตั้งได้แบบละเอียดยิบเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษนะคะเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ เมื่อกี้มันอยู่หน้านี้นะเรากดมาที่รูปคนนะคะ แล้วก็ setting ไปที่ภาษาแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาษาไทยละหรือว่าเราจะเลือกพื้นที่ที่สกปรกบ่อยเช่นเวลามีคนผ่านไปมามากๆโต๊ะกินข้าวที่มีเศษอาหารชิ้นเล็กๆตกอยู่อยากให้มันมาทำความสะอาดเป็นประจำเนี่ยนี่เราปักหมุดตำแหน่งได้ด้วยสมมุติมินจิ้มไปตรงเนี้ย แล้วกดให้มันเริ่มทำงานเนี่ยมันจะวิ่งไปตรงบริเวณนี้ทันทีเลยพอมาพอดูดเสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับบ้านมันค่ะ พอทำความสะอาดเสร็จนะคะ ฝุ่นจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยจะเห็นก้อนฝุ่นใช่ไหม เราตั้งค่าได้ในมือถือนะคะ ในแอปพลิเคชันนั่นเองว่า เราจะให้มันเอาฝุ่นเข้าไปเก็บในแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติหรือเปล่า ถ้าไม่ก็ปิด ฝุ่นก็จะยังอยู่ในถัง แต่ถ้าเราเปิดเวลามันกลับเข้าแท่นเนี่ย มันจะดูดฝุ่นจากถังเข้าไปเก็บไว้ในแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวฟังนะคะ มันจะเริ่มเก็บฝุ่น
Emptying dustbin.
นี่ก็คือมันกำลังดูดฝุ่นขึ้นไปนะคะ โอ้โห ลมเนี่ยเป่าออกมาเพียบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าฝุ่นในกล่องเมื่อกี้นี้หายไปหรือยังจ๊ะ ฝุ่นก็จะหายไป มันก็เข้าผ่าน
Dustbin removed.
รูสองรูนี้นะคะ ขนาดเท่านิ้วเราเนี่ยนะคะ ถ้าฝุ่นมันก้อนใหญ่เนี่ย บางทีมันก็ ดูดเข้าไปไม่ได้นะคะ ถ้าฝุ่นเยอะมากๆ อัดแน่นมากๆ แล้วแบบไม่ใช่ฝุ่นฝอยอ่ะ เป็นฝุ่นผมเป็นก้อนๆเงี้ย เราก็อาจจะต้องเปิดช่วยมัน ก็คือเนี่ยค่ะ เปิดตรงนี้แล้วก็ช่วยมันเททิ้งหน่อย ซึ่งก็ไม่ได้ยาก แต่จะต้องเผชิญกับฝุ่นนิดนึง
Dustbin installed.
เวลาที่เราลืมปิดฝาดูนะคะ ดึงฝาออก มันจะมีไฟเตือนว่า ฝาไม่ได้ปิด และเวลาที่เครื่องเข้ามาแล้วอ่ะ ถ้ามันฝาไม่ได้ปิดเนี่ยนะคะ มันจะไม่ดูดฝุ่นขึ้น มันก็จะส่งเสียงเตือนมาว่ายังไม่ได้ปิดฝานะจ๊ะ ฉันจะไม่ดูดฝุ่นขึ้นนะคะ ตอนแรกมินก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้แท่นเก็บฝุ่นเนี่ยเอาฝุ่นไปเก็บไว้ในนี้ด้วยหรือเปล่า มันจะมีฝุ่นทะลุออกมาหรือเปล่า ปรากฏว่า ดูนะคะ ไม่มีเลยสักนิดเดียวเลยนะคะ ก็คือดูดเข้าไปใน ถุงเก็บฝุ่นหมดเลย แล้วพอมันเต็มเนี่ย เราก็ดึงตรงนี้ เอาไปทิ้งค่ะ แค่นั้นเลยนะคะ มือแทบจะไม่ได้เปื้อนฝุ่นเลย เมื่อกี้ที่มิ้นพูดถึงการกั้นห้องนะคะ บอกว่าจุดไหนที่เรากลัวมันตก จะเห็นมิ้นว่ามิ้นกั้นไว้ตรงนี้นะคะ บริเวณไอ้3เส้นแดงๆเนี่ย ที่กั้นเอาไว้ไม่ให้มันไป ก็คือเราสามารถที่จะ กดเข้ามาแล้วก็เลือกได้ว่าโซนห้ามเข้า คือตรงไหนเนี่ยกำแพงที่มองไม่เห็นพอเรากดเพิ่มปึ๊บ มันจะมีเส้นมาให้นะคะ แล้วก็ลากไปกั้นว่า ไม่ให้ไปตรงนี้นะ สมมติ แท่นเก็บฝุ่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ พอมาถึงตรงนี้มันจะหยุดละ นี่คือขอบ เป็นเหมือนกำแพงที่กั้นไม่ให้มันเข้าไป อันนี้ใช้ได้ดีเลยในกรณีที่ตรงนี้เรา มีของรกๆวางไว้แล้วยังขี้เกียจเก็บ แต่อยากให้บ้านโซนนี้สะอาดเนาะ มีสายฟงสายไฟเงี้ย เราก็กั้นมันเลย มันก็จะวิ่งอยู่แค่ตรงนี้นะคะ ส่วนโซนห้ามเข้าตรงนี้มันต่างจากกำแพงเสมือนยังไงนะคะ อันนี้เป็นโซนเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ให้ไปนะจ๊ะ หรือตรงเนี้ย ไม่ให้ไปนะจ๊ะ แบบนี้ได้เช่นกันนะคะ จากที่มิ้นได้ใช้ Roborock รุ่น Q7 Plus มานะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจในความไม่ซับซ้อนของมัน คือเราไม่ต้องคอยกังวลว่ากล่องที่เก็บขยะเนี่ยมันจะเต็มเมื่อไหร่ คือปกติถ้ามิ้นใช้ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นแบบนี้ก็จะต้องคอยกังวลว่าเฮ้ยมันเต็มยังวะ เปิดไป ครึ่งเดือนอย่างเงี้ยเอ๊ะเต็มยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องคอยมาแกะดู แต่อันเนี้ยเราก็แค่นั่งรอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แอปจะเตือนว่า ถังขยะเต็มแล้ว แล้วก็แค่หยิบไปทิ้งแค่นั้นเอง แล้วก็อีกอันนึงที่รู้สึกว่าตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นข้อเสียคืออันนี้ค่ะ คือแท้งน้ำรู้สึกว่าใส่น้ำได้น้อย เอ๊ะแล้วมันจะทำความสะอาดได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็นานตามที่เขาบอกมาในสเปคนะคะ แต่ข้อดีกลายเป็นข้อดีเพราะว่าการที่น้ำมันหมดไวหรือว่าเราทำความสะอาดรอบสองรอบแล้วเราต้องมาคอยดูว่าน้ำหมดหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เราได้หยิบอันนี้ขึ้นมาดู เราได้เห็นผ้าที่มันสกปรก คือปกติมิ้นก็เป็นคนขี้เกียจนะคะ <laughs> คือติดแล้วติดเลยแล้วก็ให้มันทำไป 4-5 วันอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือพอด้วยความที่มันเก็บน้ำได้ประมาณนึง เราก็จะหยิบมาดูบ่อยขึ้น แล้วเราก็จะโดนบังคับให้เราต้องทำความสะอาดไอ้เจ้าผ้าถูพื้นบ่อยขึ้น ซึ่งดี เพราะว่าทำให้มันไม่หมักหมม อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบก็คือการที่รุ่น Q7 Plus เนี่ยมีแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติมาด้วย แท่นเนี่ยมันน้ำหนักมันเยอะนะคะ ดังนั้นเวลาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเข้าที่มันจะเข้าที่ได้แบบสบายๆเลย มันไม่มีอาการที่แบบไปถึงแล้วไปปัดไอตัวชาร์จให้บิดไปบิดมาบิดไปบิดมาแล้วเข้าไม่ได้ ก็เรื่องนี้ก็ตัดปัญหาไปค่ะ ตัวเครื่องนะคะดูแลรักษาง่าย คือมันไม่ค่อยสกปรกตอนแรกไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะว่าไอใบพัดเนี่ยจะผมจะไม่พัน แต่เนี่ยใช้มาแล้วเนี่ยตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยได้แกะผมที่มันพันใบพัดเลยนะคะ มันแบบเป็นวัสดุที่เฮ้ยผมไม่พันจริงๆอีกเรื่องที่ประทับใจก็คือเรื่องการกรองฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นแต่ละเครื่องอ่ะมันก็เก็บฝุ่นได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนที่เราเอาฝุ่นไปทิ้งเนี่ยมันทำให้เราอย่างมิ้นเนี่ยผู้ซึ่งเป็นภูมิแพ้เนี่ยนะคะ ก็จะต้องพบเจอกับความลำบากใจนิดนึงที่จะต้องแกะตรงเนี้ยสุดท้ายฝุ่นมันก็มารวมกันอยู่ในกล่องเก็บฝุ่นเนาะเราก็ต้องไปเทในถังขยะ เวลาเทในถังขยะ ฝุ่นมันก็ฟุ้งขึ้นมา เราก็โดนฝุ่นนั้นนิดๆหน่อยๆอยู่ดีนะคะ แต่อันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกว่าถุงเก็บฝุ่นเนี่ยมันเก็บได้เยอะมากๆ เราก็หยิบขึ้นไปแล้วก็ทิ้ง หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเปลือง เพราะว่าเราต้องคอยแบบซื้อถุงเก็บฝุ่น มาเปลี่ยนเรื่อยๆ แต่ของมิ้นเนี่ยคิดว่ายอมแลกนะคะ ยอมแลกกับความ plain นี้ อันนี้แล้วแต่คนค่ะ อีกจุดหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือดีไซน์ เรียกว่าน้อยได้มากอะ่ะ มันคือไม่มีอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องมาเป็นแบบสีสันอะไรมากมายนะคะขาวๆเรียบๆ แล้วก็แท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติก็เรียบๆเหมือนกัน มันคือดีไซน์เรียบหรูมินิมอลค่ะ เวลาที่ใครมาที่บ้านเนี่ยก็ชอบมาถามว่าเครื่องนี้สวยดียี่ห้ออะไรเงี้ยมีคนมาถามตลอดเวลาเลย อันนี้ก็ต้องยกให้เขาในเรื่องการดีไซน์นะคะ เรียบหรูดูแพงค่ะ มาถึงเรื่องราคาค่ะ ตอนนี้เนื่องจากมันเป็นรุ่นที่เพิ่งออกเนาะเขาก็เลยมีโปรนะคะ รุ่น Q7 ก็คือรุ่นที่มีเฉพาะตัวเครื่อง ไม่มีแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัตินะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา ปกตินะ 33,900 บาท ตอนนี้มีโปรลดไปอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะ ส่วนรุ่นที่มิ้นใช้อยู่นะคะ Roborock Q7 Plus ราคาเต็มจะอยู่ที่ 39,900 บาท ลดตอนนี้เหลือ 17,900 บาทค่ะ ซึ่ง 2 รุ่นนี้เขารับประกันทุกชิ้นส่วน อันนี้ก็ตกใจเหมือนกัน รับประกันทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ เป็นเวลา 3 ปี ก็คุ้มค่า เป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่าพูดงี้ดีกว่าค่ะ ใครที่สนใจอยากซื้อ Roborock Q7 Series ไปใช้เนี่ย เดี๋ยวมิ้นจะปักทุกอย่างไว้ที่ description นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อ หรือว่าเพจอะไรของเขาอ่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปตัดสินใจดูเองว่าชอบหรือไม่ชอบ อยากใช้หรือไม่อยากใช้ค่ะ วันนี้มิ้นลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดไปได้เลยค่ะ มีอะไรกดไปเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ